ครับวันนี้ BM Channel จะพาเดินเที่ยว ย่านของเก่าครับ วันนี้เดินเที่ยวสุดท้ายแล้ว เคยเดินมาเยอะเลยครับ แต่วันนี้ ตลาดมันกว้างก็เลยถ่ายเป็นคลิปๆไป เดินไปเรื่อยครับ วันนี้คนก็เยอะพอสมควรครับ จะไม่พูดอะไรมากจะถ่ายให้เพื่อนๆดู
รายวัน
ในคลิปวิดีโอนี้
ทำงานแม่งรายวันแค่วันสัปดาห์
วันนี้คนเยอะครับ อะไรนะพี่
อ่าครับ
ครับครับ ตายแล้วเจ๊
เป็นผู้น่าจะเป็นผู้มากกว่าทองเหลือง น่าจะเป็นผู้มากกว่าเดียว
รู้ดิเขาไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวใครเขาไม่มาขโมยรถ
เดินเดินเขาเรียกไปยัดคนเรียกรถเนี่ยข้างไหนเราที่ไม่ได้
ได้เก้าอี้นั่งได้
แต่อันนี้ก็มีพระตั้งอยู่นะครับ ก็ แฟนก็เดินดูกันแล้วกันไม่อยากพูดอะไรมากครับ ให้ดูบรรยากาศตลาดนัด สนามหลวงสองไปเรื่อยๆ
แปลก
ใจจริงหรอ
มีพ่อค้าแม่ค้าก็เก็บกันแล้วครับมันสายแล้ว บ่ายโมงกว่า
กลับแล้ว
มีเป็นอะไร ไฟรถยนต์นะครับแถวนี้ เพื่อนเดินดูด้วยแถวนี้
วันใหม่ไปหยิบรองเท้ามาเลยได้คู่ใหม่คู่เก่าทิ้งเลย
มีหนังสือเก่าครับย่านนี้ เพื่อนจะซื้อหนังสือเก่าเข้ามาแถวนี้หนังสือการ์ตูน มีหลายอย่าง หนังสือเก่าหนังสือใหม่มีอย่างนั้นแหละครับ เพื่อน เอฟ ซี ท่านใดผ่านมาก็แวะดู
ถามได้ค่ะอะไรคะพี่ ตะกร้า
เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบค่ะ
เหนื่อยเนี่ยมันหนึ่ง
ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ก็ใช่
อ๋อ
มีแหละแต่ไม่แน่ใจว่า มีร้านตัดผมด้วยนะครับนี่
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียก
ลองแวะมาแถวนี้
แต่ใครจะทำตรงนี้ได้ทำปีนี้ได้
ตัดผมฟรี
อย่างน้อยนะ มันต้องไปทำอะไรล่ะเข้าไปเป็นเด็กฝึกงานนะ ปีแรกเลยอ่ะ มันให้ไปขุดดินก่อนขุดดินทำสวนทำที่อะไรเนี่ยแหละมึงไปก็บาทประหยัดไม่ใช่
ย่านนี้จะมีพระเก่านะครับ มีแผงพระตั้งกันเยอะเลย พอกลับครับ คนหมดแล้ว
พอเสร็จแล้วมันคิดว่าเออ เข้าไปอยู่ในห้องปิดไฟหมดเลยอยู่ในห้องปิด
ครับลง YouTube ขายพวกนี้นะ <laughs> ครับผม เดี๋ยวให้คนมาเดินดู ครับ เดินมาเนี่ยคนน้อยแล้วครับบ่ายโมงแล้วคนจะกลับบ้านกันหมดแล้ว มีจักรยาน เรียกขายจักรยานนะครับเนี่ย
นี่พี่
ถ่ายแล้วนะครับครับ ลง YouTube
ครับครับ
ถ่าย YouTube
ครับครับ พี่เคยมาถ่ายผมแล้วเนี่ย
โอ้ขายของอยู่ไป
นานมากแล้วจำได้อยู่
<laughs> ไม่นานหรอกประมาณ สี่ห้าปีไปอยู่มุมนู้นนะ
ล่าสุดถ่ายเบิร์ดอะ
ไม่ไม่ไม่ ผมเพิ่งผมมาถ่ายนี่ไม่สองสามคลิปเอง มีคนไม่ค่อยมีเลยวันนี้
ใช่คนน้อยมาก
<laughs> ครับผม
ของของพี่ช่องอะไร
BM Channel
BM Channel
ครับผม แต่ของผมมัน มันไม่มีน่าสนใจเขาปล่อยคลิปน้อย ไอ้พวก YouTube มันปล่อยน้อยมันกว่าจะจัดคิวให้เรา ใช่
มันเฉพาะร้านไหมที่คุณทำหรือเฉพาะจักรยาน
ผมทำทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
คือแบบว่าฟรีสไตล์ อะไรก็ได้ มันเป็นสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ครับไปแล้วครับครับ
ก็ยิ่งดีเลยโอ้โห
ผมทำงานระบบไงเขาก็ให้ทำงาน
อ๋อ
เดินมานี้ไม่มีคนเลยนะครับ คนกลับกันหมดแล้วครับวันนี้คนน้อยมากๆ อันนี้ก็มีของเก่าๆ โอ้โห ครับนี่มาถ่ายของเล่นนะครับผม ของเล่นก็ถูกถูก สวัสดีครับถ่ายได้ครับพี่
ผมต่อร้อยเดียวเลยครับผม
มีของเก่าๆนะครับ อันนี้โซนน้ำหอมนะครับ เยอะแยะเลย
สรุปกันเอามอไซค์มาด้วย เดี๋ยวก็จับมันยัดกันลงหมด เหลือกระติกน้ำเอาไว้ข้างบน
มีเฟอร์นิเจอร์ ที่สวยเก่าๆครับ เอฟซีท่านใดแวะมาทางนี้ก็ลองมาเดินดู มีผ้าถุงด้วยแถวนี้ ที่สวย
ได้แล้วเบามีน้ำหนัก
ได้แล้วพันสองเลย มีเฟอร์นิเจอร์สวย
ครับปกติผมจะแยกขายถ้าผมว่างนะแต่ก็เขาคุยตรงๆนะก็ขายตัวละพันผมก็จะได้กำไร แต่ว่า
เดี๋ยวถ้าพี่มาดูต้องเป็นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างนี้จำไว้เขาเรียกห้าแถว
มีญาติสมัครเป็นมือเก่านะครับ เอฟ ซี
ครับวันอาทิตย์ผมขายของวันธรรมดาผมทำงาน
ขอถ่ายนะเจ๊ ชั่วโมง <laughs> ลูกค้าจะมาซื้อของเก่าๆแถวนี้ครับผม
ได้ครับ
มีของเก่าๆมีเรื่องเก่าๆครับเมืองนี้ เอฟ ซีท่านใดแวะมาแถวนี้ก็แวะมาเลย มาซื้อมาหาสินค้าราคาย่อมเยา ขอถ่ายนะเจ๊ ถ่ายหน่อย <laughs> ให้คนมาเดินเที่ยว คนมันน้อยเออจะโปรโมทให้
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อ่าไลฟ์สดเลย <laughs> ตู้เก่าๆของเก่าๆแวะมาย่านนี้แหละครับ เอฟ ซี
คนมาเดินเยอะ
อ่าแนะนำให้คนมาเดินเยอะๆ
ได้อย่างสวยงามด้วยเวลาเพียง
สินค้ามือสองอยู่เนี่ยครับสวยๆทั้งนั้นเลยมีไม้ อะไรรุ่นเก่าๆ ตู้เก่าๆ มีเรือ เก่าๆก็มีครับ ที่ท่านใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาดู ครับ
ครับชื่อโบ๊ทครับเป็นลูกชายครับ ก็แอดมินครับ แล้วก็การตลาด แล้วก็เป็นเหมือน
ขวดน้ำอัดลมเก่าๆก็มีครับ
เราต้องคิดพวกแบบ product ตัวที่เป็น pre-order ออก ทุกๆสองอาทิตย์ แล้วก็เรื่องคุยลูกค้างานสั่งทำทุกอย่างก็จะเป็นคนคุยเองครับ
อันนี้เป็นงานประเภทไหนคะอันนี้ใช่ pre-order
อันนี้สำหรับหลอดไฟครับ หลอดไฟเก่าๆเราแวะมาดูได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาเดินดูตลาดของเก่าสนามหลวงสองครับ อันนี้รอบที่สามแล้วที่มาเพราะว่ามันกว้างจะถ่ายทีเดียว คงไปไม่ถึง วันนี้ก็เลย พาเพื่อน เอฟ ซี เข้ามา เดินดู ของเก่าจะเป็นพวกตู้พวกอะไรเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้ แต่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย